สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ถ่ายวิวทิวทัศน์ ข้างทางครับ กลับบ้านยามเย็นครับวันนี้เส้นนี้ก็ ถนนสายบางพานครับ ไปเลี้ยงปลามาครับ ไปเลี้ยงปลาที่ลพบุรีมาครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นๆครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้ชมครับ ก็อยู่ในเขตจังหวัดลพบุรีครับตอนนี้ จังหวัดลพบุรีแล้วก็จังหวัดสิงห์บุรีนี่ก็มีวิว ข้างถนนที่สวยงามไม่แพ้จังหวัดอื่นเหมือนกันนะฮะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ สวยไหมครับวิวสวยไหมครับ ลมเย็นสบาย มาขับรถชมวิวยามเย็นนะครับ เป็นถนนเส้นบางพานนะครับเส้นนี้นะครับ กลางคืนก็จะเปลี่ยวเหมือนกันนะฮะเส้นนี้นะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เป็นสีส้มสวยงามเลยนะครับ ทุ่งนาเขียวขจี นานๆจะมีรถผ่านสักที บางจุดถนนถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อครับต้องระวังด้วยนะฮะ แม่น้ำสายนี้ก็ น้ำเต็มไปหมดตอนนั้นก็แห้งครับช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่ น้ำท่วมครับ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว หมู่วิหกเหินลมก็กำลังจะบินกลับรังกันนะ ที่เห็นข้างหน้านี่เป็นวัดบางพานนะครับ วันนี้ก็ซื้อลูกชิ้นมาทอดกินนะครับ น้ำจิ้มหนึ่งขวด กะหล่ำปลี แกงหนึ่งถุงครับ ขับรถชมวิวกันนะ กินลมชมวิว พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า จะถึงวัดบางพานแล้ว ยังอยู่ในเขตจังหวัดลพบุรีอยู่ แถวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ แถวนี้น้ำไม่ท่วม รถพยาบาลมารับใครนะ รถตู้พยาบาลข้างหน้าครับ ใส่จะมีเหตุการณ์ คนป่วยอีกแล้วครับ แถวนี้เจอบ่อยมากเลย แถวนี้เจอบ่อยมากเลย โรงพยาบาลสิงห์บุรีมารับใครอ่ะ นี่วัดบางพานครับ เราผ่านวัดบางพานมาแล้ว เย็นๆนี่แมงเยอะนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์ต้องใส่แว่นตานะครับ แมลงเยอะ นก ทุ่งนาเขียวขจี ได้อารมณ์เหมือนนั่งรถไฟไหมครับ ได้อารมณ์เหมือนนั่งรถไฟขึ้นเหนือ พาท่านผู้ชม นั่งกินลมชมวิวครับ อ่าปิดคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ